พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็จะเป็นวันที่สดใสจริงๆผมอยู่ในบรรยากาศซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆนะครับหลายคนต้องอิจฉาผม ข้างหน้าผมข้างๆผมนี่ก็คือแม่น้ำน่านครับ มีความสุขจริงๆนี่คือสวนชมน่านครับ วันนี้ก็มาพูดเบาๆนะครับเรื่องเบาๆเกี่ยวกับเรื่องพรรคเพื่อไทย หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนไปเปล่าวะไหนมึงบอกว่ามึงเป็นเสื้อแดงไงไหนบอกว่ามึงโดนทหารจับไปปรับทัศนคติไงไหนบอกว่ามึงอะ รักพรรคเพื่อไทยไง แล้วมึงทำไมมาชอบโจมตีพรรคเพื่อไทยเป็นระยะระยะแบบนี้นะครับ ก็คือว่า เวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน จริงๆ เพราะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำ หลังจากที่ถีบหัวพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว มันทำให้ ผมมองพรรคเพื่อไทยไม่ดี โดยเฉพาะเห็นคุณหมอชลน่านเห็นคุณภูมิธรรม เห็นหลายต่อหลายคนออกมา พูด ให้พรรคเพื่อไทยดูดี ผมก็ยิ่งเสื่อมศรัทธา จริงๆ และการที่พรรคเพื่อไทยทำแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ สำหรับ พรรค เป็นการขุดหลุมฝังตัวเองเป็นการ ตั้งระเบิดเวลาให้กับตัวเองครับ จริง เข้าไปดูในโลกของโซเชียลนี่ครับ ไปดูดิแต่ละ จังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดมีการเผาเสื้อพรรคเพื่อไทย จุดไฟเผาเอามาเช็ดเท้าบ้าง เอามาเช็ดโต๊ะบ้าง มันเป็นภาพที่ไม่ดีเลย จริงๆ แกนนำนปชไม่ว่าจะเป็นคุณธิดาไม่ว่าจะเป็นหมอเหวง ไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพร แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนก็ออกมาไม่เห็นด้วย กับการทำแบบนี้ของพรรคเพื่อไทย ก็มีแต่คนที่ยังอาศัยใบบุญพรรคเพื่อไทยอยู่คุณณัฐวุฒิ แล้วก็พวกสสพรรคเพื่อไทย แล้วก็พวก พิธีกรช่องไวท์ทีวี ก็ยังต้องอาศัยใบบุญพรรคเพื่อไทยอยู่ ก็พยายามจะมาพูดโน้มน้าว ให้คน เชื่อว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำนั้นทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน แม้แต่สสสอบตกบางคนก็ออกมาบอกว่าอย่าไปเอ่ยชื่อเลย มาว่าพรรคเพื่อไทยทรยศกับประชาชน ทรยศตรงไหนโอ้โหแค่คำพูดประโยคนี้ไปผมก็รู้แล้วว่า เขามีกลิ่นเท่าไหนครับ ไม่พูดซะยังดูดีกว่า คือผมจะไม่บอกหรอกครับว่าพรรคเพื่อไทยทรยศต่อประชาชนทั้งประเทศไม่บอก ไม่บอกครับว่าพรรคเพื่อไทยทรยศต่อสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลไม่บอกเพราะมันไม่เกี่ยวกัน แต่สิบล้านเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยครับ นั่นเลยครับการคือการทรยศของพรรคเพื่อไทย สิบล้านเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทย มันก็มีสาเหตุหลายหลายสาเหตุที่เลือก หนึ่งชอบคุณเศรษฐาชอบคุณอุ๊งอิ๊ง ชอบคุณทักษิณชอบคุณยิ่งลักษณ์ สองชอบนโยบายพรรค ที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สามชอบที่ประกาศว่า ไม่เอาลุง จะไม่ไป ร่วมกับพรรคลุง ชอบ ก็มีเหตุหลายหลายเหตุก็สิบล้านเสียงที่เลือกครับ ก็ต้องมีส่วนหนึ่งแหละครับที่เห็นด้วยกับที่พรรคเพื่อไทยจะไม่ไปร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับลุง นะผมก็ไม่รู้กี่เสียง ก็น่าจะเป็นล้านหลายล้านด้วยกันเผลอๆเป็นครึ่งต่อครึ่งเลย นั่นแหละครับที่พรรคเพื่อไทยทรยศกับประชาชนคำว่าประชาชนก็คือกลุ่มนี้นะครับที่ผมเรียกว่าประชาชน มันทำให้คนกลุ่มนี้ผิดหวัง เป็นอย่างยิ่ง ยิ่งภาพยิ่งชัดยิ่งชัดยิ่งชัด เขาก็ยิ่งผิดหวังแต่ภาพที่เกิดขึ้นนะ ผมว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ต้องปาตบัติสัตว์ก็ได้พรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ต้องไปร่วมรัฐบาลกับสองลุงก็ได้ คำว่าสองลุงศรีธนญชัยอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่า สองลุงก็คือลุงตู่ อ่าแล้วก็ลุงป้อม แต่ลุงตู่เนี่ยก็ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติไปแล้วรวมไทยสร้างชาติก็ไม่เกี่ยวกับลุงแล้ว นะส่วนลุงป้อมก็ไม่ได้เป็นคนรัฐประหารก็ไม่ได้เกี่ยวกับลุงเหมือนกัน ก็พอก็สามารถไปร่วมรัฐบาลได้กับทุกพรรค นั่นคือพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์พูด คำ ผกาเคยประกาศในรายการว่า ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับสองลุงนี้ตัวเองแล้วก็พวกที่อยู่ ในวอยทีวีต้องไปอยู่เกาะเพราะอับอายขายหน้า แต่ตอนนี้มาพูดอีกอย่างเลยนะ พูดอีกอย่างนะไม่ได้พูดแบบเก่าแล้วนะ พูดอีกอย่างเพื่อให้พรรคเพื่อไทยดูดี แต่สรุปแล้ว ก็ไม่ได้มีต้องตบัดสัตว์อะไรทั้งสิ้นเพราะพรรคเพื่อไทยจะต้องไปเป็นฝ่ายค้าน เชื่อผม เชื่อผม เพราะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลที่แล้วเขายังเกาะกันเหนียวแน่น เขาก็สามารถต่อรองอะไรได้มากมาย ไม่มีทางที่เขาจะเอาคนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมาถึงขั้นนี้แล้ว ขั้นนี้แล้วสวก็เริ่มบอกแล้วจะไม่เลือกคุณเศรษฐา เริ่มบอกแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะโดดเดี่ยวเดียวดายก็ต้องเป็นเครื่องมือต้องไปอยู่ในเกมของพรรค ร่วมรัฐบาลแปดพรรค คราวนี้ไม่ต้องบอกหรอกครับพรรคเพื่อไทยจะเอาลุงไม่เอาลุง จะต้องไปถามพรรค ร่วมรัฐบาลว่า ลุงอ่ะจะเอาพรรคเพื่อไทยหรือไม่เอาพรรคเพื่อไทย มิแต่เสียก็เสียครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็น นายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ววันที่สี่สิงหา ก็แค่มีการโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีเลือกคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาก็ต้องได้เป็นนะสิวะ แต่ประธานสภาเลื่อนไม่มีกำหนด เราต้องรออีกสองอาทิตย์กว่าจะ รู้ ว่าจะได้เลือกนายกวันไหน สองอาทิตย์ก็คือวันที่สิบหกศาลรัฐธรรมนูญก็จะตัดสิน ที่ตุลาการ ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมาว่า ไอ้คุณพิธาเนี่ย จะส่งชื่อเป็นครั้งที่สองได้หรือไม่ นะ ก็ไปถึงตรงนั้นอีก และในการประชุมเมื่อวานนี้ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เก้าโมง เรียกกว่าจะประชุมได้ก็เป็นสิบโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งแล้วก็ประชุมประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เลื่อนไม่ได้เลื่อนแล้วก็ปิดประชุม การประชุมสภาผู้แทนแต่ละครั้งมีคนคำนวณไว้ว่าจะหมดเงินไปแปดล้านบาท แต่เรารวมหมดแล้วนะค่าข้าวค่าไฟค่าแอร์ค่าอะไร แปดล้าน แล้วก็มีการเลื่อนไปไม่มีการ พูดคุยอะไรกันเลย นะ ก็แสดงความชัดเจนว่า เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยถ้าสถ้าสว และสสจะยกมือโหวตให้คุณ คุณเศรษฐา ประธานวันนอไม่เลื่อนแน่นอน นี่ประธานวันนอดูแล้วแม่งแม่งคนไม่ได้เว้ยแล้วก็มีมีสิทธิ์ส่งเศรษฐาครั้งเดียวเว้ย ก็เลยเลื่อนไปดีกว่าเขาเรียกว่าถอยมาตั้งหลัก นั่นเป็นสัญญาณบอกเหตุ แล้วนะครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าก็เดินไม่ได้จะถอยหลังก็ถอยไม่ได้การที่เป็นต่อ กับทำตัวให้เป็นรอง ซะอย่างนั้นแหละ นะ ก็มาดูกันต่อไป ว่า จุดจบของพรรคเพื่อไทย จะเป็นยังไง ที่ออกมาพูดจาปราศัยออกมาพูดให้มันดูดีกัน โดย ทิ้งอุดมการณ์ทิ้งประชาชน มันจบไม่สวยแน่นอน นะครับ ที่ผมพูดถึงพรรคเพื่อไทยผมพูดตามเนื้อผ้านะ ผมไม่ก็ไม่ได้จงเกลียดจงชัง ไม่ได้ มีอคติอะไรแต่ตามเนื้อผ้าว่ามันไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ พรรคเพื่อไทยไวไป ที่ยังเกาะกลุ่มอยู่ นึกออกปะ กับพรรคก้าวไกลอยู่แล้วก็เลือกนายกคุณเศรษฐาไป ปรากฏว่าไม่ได้อีก ก็ค่อยว่ากันใหม่สเต็ปต่อไปต่อไปไม่ใช่มารีบร้อน ตอนนี้ไง ในเมื่อเราเกาะแน่นเราก็ยังมี มีอำนาจต่อรองสูง นึกออกปะ ใช่ปะ อันนี้ไปรีบร้อนไปก็เลยเป็นการก้าวพลาด ครั้งสำคัญที่สุด จริงๆนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะ อันนี้คือกระถางต้นแคนตัสนะครับซึ่ง เป็นถ้วยกาแฟแล้วก็มาบิ้วมาทำให้เป็นกระถางใส่แคนตัสสวยงามมาก จริงๆนะครับมีรูด้วย ขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งด้วย สำหรับ ท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับแต่ก็เหลือน้อย น้อยแล้วนะหมดแล้วหมดเลย ติดต่อกับผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิตพลเดชวิสัย ทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะขึ้นที่หน้าจอ ถ้าสนับสนุนผมไปสู้คดีวันที่แปดสิงหาที่ศาลอาญาธนก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน เข้ามาดูในช่อง YouTube ด้วยนะครับกริชโพสต์ชาแนลกด ติดตามด้วยกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นคุณอย่างสูงยิ่งเรื่องที่ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน